เมื่อเสียงกัมปนาทสุดท้ายแห่งสงครามเงียบเสียงลง สิ่งที่หลงเหลืออยู่คือความว่างเปล่าอันไพศาล และโลกที่บอบช้ำ โครนอสและเหล่าไททันผู้เคยเป็นเจ้าแห่งจักรวาล บัดนี้ถูกจองจำอยู่ในขุมนรกที่ลึกที่สุด ทิ้งไว้เพียงบัลลังก์ที่ว่างเปล่า และคำถามที่ยิ่งใหญ่กว่าสงครามครั้งใด ใครจะเป็นผู้ปกครองโลกใบใหม่นี้ ในยอดเขาที่สูงเสียดฟ้า สามพี่น้องผู้พิชิต ซูส Poseidon และ Hades ต่างตระหนักดีว่าอำนาจคือดาบสองคม หากแย่งชิงกันเอง โลกที่เพิ่งรอดพ้นจากหายนะ อาจต้องมอดไหม้เป็นจุณอีกครั้ง พวกเขาจึงเลือกทางออกที่ยุติธรรมที่สุด ไม่ใช่ด้วยคมดาบ ไม่ใช่ด้วยสายฟ้า แต่ด้วยโชคชะตา หมวกเกราะสำริดถูกใช้เป็นภาชนะรองรับลิขิตสวรรค์ ภายในนั้นบรรจุสัญลักษณ์แห่งสามอาณาจักร นภาเวิ้งว้าง มหาสมุทรเกรี้ยวกราด และยมโลกอันมืดมิด หัวใจของทวยเทพเต้นระรัว เพราะการจับครั้งนี้จะกำหนดชะตาชีวิตของพวกเขาไปชั่วกัปชั่วกัลป์ ไม่มีผู้ใดล่วงรู้ว่า ใครจะได้ครองสวงสวรรค์ หรือใครจะต้องลงไปในความมืดมิดตลอดกาล เมื่อหัตถ์แรกถูกดึงขึ้นมา Poseidon ได้ครอบครองเกลียวคลื่นและมหานที เขาแย้มยิ้ม เพราะจิตวิญญาณของเขานั้นอิสระและรุนแรงดังพายุในทะเล มหาสมุทรทั้งมวลก้มหัวสดุดีนายเหนือหัวคนใหม่ ต่อมาซูส น้องคนสุดท้อง ผู้ปลดปล่อยพี่น้อง ชะตาลิขิตให้เขาอยู่เหนือทุกสิ่ง เขาได้ครอบครองผืนนภาและตำแหน่งราชาแห่งทวยเทพ สายฟ้าคำรามกึกก้อง ประกาศศักดาแห่งผู้นำสูงสุดแห่ง Olympus และสุดท้าย พี่คนโต Hades สิ่งที่เหลืออยู่ในมือเขา คืออาณาจักรที่ไม่มีใครปรารถนา โลกหลังความตาย ความเงียบงัน และเงามืด ไม่มีเสียงโห่ร้องยินดี มีเพียงเสียงลมหายใจที่แผ่วเบา แต่ Hades ไม่ได้เอ่ยคำทัดทาน เขายอมรับภาระที่หนักอึ้งนี้ด้วยความเงียบงันอันทรงเกียรติ เพราะเขารู้ดีว่าจักรวาลจะสมดุลไม่ได้ หากขาดผู้คุมกฎแห่งความตาย และแล้วสามพี่น้องก็แยกย้ายกันไปตามลิขิตสวรรค์ องค์หนึ่งสู่ท้องฟ้า องค์หนึ่งสู่มหาสมุทร และองค์หนึ่งสู่ต้านพิภพ แม้จะอยู่ห่างไกลคนละภพภูมิ แต่อำนาจของพวกเขาจะถักทอเกี่ยวร้อยโลกใบนี้ไว้ด้วยกัน ยุคสมัยแห่งความโกลาหลจบลงแล้ว บัดนี้ยุคทองแห่ง Olympus ได้เริ่มขึ้นอย่างแท้จริง